คุณมาลา หลายๆ ดี 100 บาท คุณสำราญ พร้อมครอบครัวจาก สปป.ลาว 100 บาท คุณสำรวย พร้อมครอบครัวจากศรีสะเกษ 200 บาท คุณทองแดง คุณดาวัน จากปากซี สปป.ลาว 100 บาท คุณคุ้ม ขันทอง พร้อมครอบครัว 100 บาท คุณประไพ พร้อมครอบครัวจากเชียงใหม่ 100 บาท คุณรัศมี คุณสุวพล พร้อมครอบครัวจากบึงกาฬ 100 บาท พ่อธีรเดช พร้อมครอบครัว 100 บาท คุณกวี คุณแพง พร้อมครอบครัว 100 บาท แม่ประจัน
มาแต่ฝั่งพุ้นบ่
พร้อมครอบครัว
อยู่อำเภออากาศ
อ๋อ นึกว่าอยู่ฝั่ง มาแต่ฝั่งพุ้นซะเนาะ คือเอาลูกอมมาเวียนเทียน
พ่อสมชัย พร้อมครอบครัวจากยโสธร 100 บาท คุณเพ็ญวิสา พร้อมครอบครัว 100 บาท คุณบุญโน คุณจินดา คุณวรุณี คุณธนพร พร้อมครอบครัว
บ่ บ่ อยู่กุสุมาลย์
พร้อมครอบครัว
อยู่จังหวัดเดียวกัน
คุณนารายณ์ กาฬสินธุ์ 100 บาท คุณลำไย ตะแบง 100 บาท คุณนารายณ์ พร้อมครอบครัว คุณนภัส พร้อมครอบครัว คุณปราณี พร้อมครอบครัว 100 บาท คุณณรงค์พัฒน์ คุณกัญญาณัฐ คุณกัญญา คุณดำรง พร้อมครอบครัว 100 บาท แสงมุกดา สารา พร้อมครอบครัว 100 บาท คุณ พร้อมครอบครัว 100 บาท คุณวนิสา ทองใส พร้อมครอบครัว 100 บาท คุณทองคำ นามไพร 100 บาท คุณอาภา ไทยสอน พร้อมครอบครัว 100 บาท คุณ